ความรักที่ถูกกัดกิน ในนครที่เต็มไปด้วยหอคอยแก้ว และแสงนีออนตลอดคืน คาร์ลอส คือสถาปนิกดาวรุ่ง ผู้มีดวงตาเป็นประกายแห่งความฝัน และเอริส คือภัณฑารักษ์ศิลปะ ผู้มีรอยยิ้มงดงาม ดุจภาพวาด masterpiece ทั้งคู่พบกันท่ามกลางความเงียบของพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ และความรักก็เบ่งบานอย่างรวดเร็วและร้อนแรง พวกเขาใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์ที่ชั้นสูงสุดของตึกระฟ้า มองลงไปเห็นโลกทั้งใบที่ดูเหมือนเป็นของพวกเขา คาร์ลอสเคยกระซิบกับเอริสว่า ความรักของเราเหมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนที่ดีที่สุดของกันและกัน ถ้าบานหนึ่งแตก อีกบานก็จะไร้ความหมาย เอริสยิ้มแล้วตอบว่า แต่กระจกที่แท้จริงไม่ได้มีแค่บานเดียวคาร์ลอส มันมีบานที่ซ่อนอยู่เสมอ รอยร้าวที่มองไม่เห็น ความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามาเมื่อโครงการเดอะไททันซึ่งเป็นความฝันสูงสุดของคาร์ลอสถูกเปิดเผย คาร์ลอสต้องการสร้างหอคอยแสงความจริง ที่จะใช้กระจกสะท้อนแสงอาทิตย์จากทุกมุมโลก แต่แล้วก็มีข่าวลือว่ามีการรั่วไหลของข้อมูลออกไปยังคู่แข่งอย่างลึกลับ คาร์ลอสถูกสอบสวนและกดดันอย่างหนัก ความเครียดทำให้เขาเย็นชาและห่างเหิน เอริสพยายามปลอบโยน แต่เธอก็เริ่มรู้สึกว่ามีกำแพงบางอย่างก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขา เธอเชื่อในตัวฉันไหม เอริส คาร์ลอสถามในคืนหนึ่ง น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เอริสตอบว่า ความเชื่อเป็นแค่สะพานที่ทอดข้ามความสงสัยคาร์ลอส แต่ความรักคือผืนดินที่รองรับเราอยู่ด้านล่าง ฉันรักเธอ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันรู้จักคนที่อยู่ตรงหน้าฉันแล้ว การทรยศที่เยือกเย็น ไม่นาน คาร์ลอสก็ค้นพบหลักฐานที่น่าตกใจ ข้อมูลสำคัญรั่วไหลจากระบบรักษาความปลอดภัยของเอริส ในฐานะภัณฑารักษ์ศิลปะ เธอมีสิทธิ์เข้าถึงระบบเครือข่ายระดับสูงของบริษัทคู่แข่ง เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลศิลปะ นี่คือช่องทางที่คนทรยศใช้ หัวใจของคาร์ลอสแตกสลาย เขาเผชิญหน้ากับเธอด้วยความโกรธแค้นและน้ำตา ทำไม ทำไมเธอถึงทำลายทุกอย่างของเรา คาร์ลอสแทบจะตะคอก เอริสนั่งนิ่ง มองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงตาของเธอว่างเปล่า เธอกล่าวด้วยเสียงเรียบๆว่า ฉันทำเพื่อตัวเองคาร์ลอส โครงการของเธอจะทำลายย่านเก่าแก่ของเมือง ซึ่งเป็นที่ตั้งของมรดกทางศิลปะที่ฉันดูแล ปรัชญาที่ฉันยึดถือคือ การคงอยู่ของอดีตสำคัญกว่าความทะเยอทะยานที่ไร้ขอบเขตของอนาคต คาร์ลอสรู้สึกเหมือนถูกมีดแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาเห็นแก่ตัวเกินไปที่จะเห็นว่า ความรักของเขาไปทำลายความฝันของเธอ การหักหลังของเธอคือการปกป้องโลกของเธอเอง นั่นคือความเศร้าที่แท้จริง หักมุม กระจกบานที่สาม คาร์ลอสพังทลาย เขาถูกไล่ออกและจมดิ่งสู่ความมืดมิด เอริสจากเขาไปตามที่เขาได้เลือกแล้ว เวลาผ่านไป1 ปี คาร์ลอสใช้ชีวิตอยู่ในห้องเล็กๆ มองเหม่ออย่างคนสิ้นหวัง เขาตัดสินใจจะจบชีวิตตัวเอง แต่ในนาทีสุดท้ายที่เขากำลังจะกระโดดลงไป ภาพของเอริสก็แวบเข้ามาในหัว เขานึกถึงสิ่งที่เอริสพูด ความรักของเราเหมือนกระจก ที่สะท้อนตัวตนที่ดีที่สุดของกันและกัน แต่กระจกที่แท้จริงไม่ได้มีแค่บานเดียวคาร์ลอส มันมีบานที่ซ่อนอยู่เสมอ เขาหยุดชะงัก แล้วเริ่มพิจารณาหลักฐานอีกครั้ง ร่องรอยการรั่วไหล มันถูกจัดฉากอย่างแนบเนียนเกินไป คาร์ลอสเริ่มสืบสวนด้วยตัวเอง และในที่สุดเขาก็พบความจริงที่น่าตกใจ เอริสไม่ได้ทรยศเขา บุคคลที่สามต่างหากที่เป็นคนร้าย นั่นคือผู้ช่วยมือขวาของคาร์ลอสเอง แต่ความพลิกผันที่เหนือกว่านั้นก็คือ เอริสรู้เรื่องนี้ดี เธอสร้างสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองดูเป็นคนทรยศ เมื่อคาร์ลอสเผชิญหน้ากับเธอในคืนนั้น และเธอพูดถึงเรื่องปรัชญาการคงอยู่ นั่นไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง เธอรู้ว่าคู่แข่งของคาร์ลอสมีอิทธิพลมาก และมีแผนจะฆ่าคาร์ลอสเพื่อหยุดโครงการ แต่ถ้าคาร์ลอสถูกไล่ออกในฐานะเหยื่อที่ถูกแฟนสาวหักหลัง ชีวิตของเขาก็จะปลอดภัย และเขาจะพ้นจากเงื้อมมือของคนเหล่านั้น คำพูดของเธอคือการเสียสละ ความรักของเราเหมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนที่ดีที่สุดของกันและกัน แต่กระจกที่แท้จริงไม่ได้มีแค่บานเดียวคาร์ลอส มันมีบานที่ซ่อนอยู่เสมอ กระจกบานแรกคือความรักของพวกเขา กระจกบานที่สองคือการทรยศที่เห็นได้ชัด แต่กระจกบานที่สามคือการเสียสละของเอริส ที่ยอมให้ตัวเองเป็นวายร้ายในสายตาของคาร์ลอส และทั้งโลก เพื่อปกป้องชีวิตของเขา นั่นคือความรักที่แท้จริงที่อยู่ในเงามืด เป็นความรักที่ยอมให้ถูกเกลียดชัง เพื่อให้อีกฝ่ายได้มีชีวิตต่อไป ปรัชญาที่แท้จริงคือ การยอมรับการถูกเข้าใจผิดและถูกเกลียดชัง อาจเป็นรูปแบบสูงสุดของการเสียสละ เพื่อให้ความจริงที่ใหญ่กว่า คือการมีชีวิตอยู่ดำรงอยู่ได้ คาร์ลอสทรุดกลาวลงกับพื้น ร้องไห้ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวดจากการถูกทรยศ แต่ด้วยความเศร้าจากการที่เขาไม่เคยเข้าใจความรักของเธออย่างแท้จริง จนถึงวันที่เขาเกือบจะไม่มีลมหายใจ บทส่งท้าย คาร์ลอสไม่ได้จบชีวิตลง เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะคนธรรมดาที่ห่างไกลจากตึกระฟ้า วันหนึ่ง เขาได้รับพัสดุที่ไม่ระบุชื่อ ภายในมีเพียงแผ่นกระจกเล็กๆ ที่สลักข้อความไว้ว่า จงมีชีวิตอยู่ต่อไป เขาเงยหน้ามองดวงอาทิตย์อย่างมีความหมาย เขาไม่จำเป็นต้องตามหาเอริส เพราะเขารู้ว่าไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด เงาในกระจกบานที่สามนั้น จะคอยเฝ้าดูและปกป้องเขา ตราบใดที่เขายังหายใจ